ชาวลัคนาราศีกรกฎ มีใครลัคนาราศีกรกฎบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะครับ ลัคนาราศีกรกฎนะมีใครลัคนาราศีกรกฎพิมพ์ขึ้นมาให้ด้วยนะ อืมอืม ลัคนาราศีกรกฎนะ พิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อย ชาวลัคนาราศีกรกฎ ดวงชะตาในเดือน อืม อะไรเนี่ย หนูกรกฎค่ะไม่ใช่มิถุนค่ะหยอกอาจารย์หมิงจ้าแล้วก็หัวเราะ อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ เออ อะไรเนี่ยแล้วก็มากรกฎค่ะกรกฎแค่อย่างเงี้ย อ๋อพิมพ์อ๋อขอบคุณสำหรับหมวกนะครับหมวกแล้วก็หนวดนะฮะขอบคุณมากเลยนะ ชาวลัคนาราศีกรกฎสวัสดีคุณหนุมานใจเดียวสิงหาราช ชาวลัคนาราศีกรกฎ ดวงชะตาในเดือนธันวาคมสองห้าหกแปดเดือนสุดท้ายของปี ถือได้ว่าเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีกรกฎ มีดาวหลักๆไปอยู่ในเรือนอาริมรณะแล้วก็วินาศหลายดวง ช่วงจังหวะที่ดีก็ดีอยู่ ไอ้ช่วงจังหวะที่ต้องระวังก็ควรจะต้องพึงระวังให้มาก เหตุผลเพราะมีดาวไปกองอยู่ในเรือนอาริมรณะแล้วก็วินาศอยู่ หนึ่งถึงห้า อยู่ในเกณฑ์ที่ดี หนึ่งถึงห้า ธันวาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการงานมีความสำเร็จและราบรื่นดี จะมีข่าวดีในเรื่องของงานนะครับมีสิ่งที่ดีในเรื่องของงานเข้ามา หกถึงสิบ การงานยังดีอยู่ต่อเนื่อง งานมีความมั่นคง มีข่าวดีในเรื่องของงาน งานที่ทำแบบรวมกลุ่มเป็นทีมจะได้รับความสำเร็จอย่างดียิ่ง สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า สิบหก จนถึง สามสิบ เอ่อ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า สิบหก จนถึง ยี่สิบ ช่วงตรงนี้เป็นช่วงแห่งอุปสรรค มีความรู้สึกเซ็งเซ็งอึนๆ จากเรื่องความรัก ก็ทำให้มันก็ เซ็งอ่ะเออคนมันอารมณ์ไม่ดีอ่ะ ทำให้มีความรู้สึกได้ถึง นะฮะสิ่งที่มันไม่ค่อยแฮปปี้นักก็คือ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า สิบหก จนถึง ยี่สิบ นะ นะ ยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้าช่วงนั้นยังเซ็งๆอยู่ อารมณ์ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยมันมาจากเหตุผลมันมาจากความรักนี่แหละ จะ happy ขึ้นคือยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ด ช่วงนั้นเปลี่ยนแปลงดีขึ้นทำอะไรก็ปลอดโปร่งขึ้น มีความรู้สึกสบายใจขึ้น มีความรู้สึกได้ถึงความ เอ่อเขาเรียกว่าปลดปล่อยจากพันธะที่ยุ่งยากหัวใจ ฉะนั้นลัคนาราศีกรกฎ ดวงชะตาในเดือนธันวาคม ขอบคุณน้องเอมชาโต้สำหรับกุหลาบนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎดวงชะตาในเดือนธันวาคม ระวังไปตกหลุมพรางในเรื่องความรักทำให้ตัวเองอื่นๆเซ็งๆนะ เพราะความรักเป็นเหตุ นะฮะดาวเจ้าเรือนความความรักคู่ครองก็ไปอยู่ในเรือนมรณะดาวศุกร์ก็สึกไปเข้าเรือนอาลีอีกกูเอ้ย อืม นะ บางคนที่มีความรักอยู่แล้วกำลัง happy puppy love อยู่ ไม่ได้ดูหน้าดูหลังไม่รู้ว่าเขาคุยกับอีกคนนึงอยู่หรือเปล่าหรือไอ้คู่เราที่มันแสดงว่ามันรักเราเหลือเกินเนี่ยลึกๆแล้ว พอมันไม่เจอเราแล้วมันเจ้าชู้หรือเปล่าดูให้ดีดูให้รอบคอบ นะชาวลัคนาราศีกรกฎนี่ก็เตือนเอาไว้ตรงๆนะอืมนะครับ อย่ากันนั้นเลยชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับการเงินถึงแม้ว่าจะมีรายรับเข้ามาตลอด แต่ก็มีรายจ่าย เบี้ยบ้ายรายทางตลอดเหมือนกันในช่วงเดือนธันวาคมก็ขอให้ดูให้ดี ขอให้ดูให้ดีนะคะในเรื่องของการเงินนะ แล้วก็เรื่องความรักอีกเหมือนกันถ้าไปเจอใครเข้ามาช่วงนี้มีโอกาสจะไปเจอคนที่มีเจ้าของอยู่เข้ามา ถ้าเราไม่คิดอะไรก็โอเคไปถ้าคิดขึ้นมาก็จุกจิกใจหงุดหงิดใจอยู่เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่านนะครับ